ถาม
คำถามจะถามอะไร
<coughs> ถามพี่ว่าอะไรกัน
หรือจะโทรมาให้ด่าหรืออะไรยังไง
<laughs> น้องหนูบอกแล้วถ้าพี่หอมฟังนี่คือจัดเต็มแน่นอนคำด่า
กูด่าไปก็เท่านั้นก็ถ้าใจมึงจะกลับมึงก็ต้องกลับอยู่ดี
อะไร จะถามว่าอะไรเนยอ่ะเราจะถามก่อนเราจะถามว่าอะไรคำถามคือ
คำถามคือเราควรทำใจยังไงที่จะไม่ใจอ่อนกลับไปอีก
ก็คือทำไงไม่ใจก่อนนะอ่ะแค่นี้
ทำไงไม่ใจอ่อน
ทำไงให้ไม่ใจอ่อนแค่นี้แหละอ่ะคำถามง่าย
กูต้องเข้าไปสิงในร่างมึงมั้งทำไงไม่ใจอ่อนไม่
โดนขนาดนี้
ชีวิตเดียวนี้คือ
ยังถามอีกเหรอโดนขนาดนี้
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ๆคุณเนยสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเค
คุณเนย
เนยอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ27ค่ะ
27อ่ะ
27ยังไงเนย
มีเรื่องอะไร
โอเคต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรียนสมัยปีหนึ่งก็คือเราได้คบกับแฟน
ครับ
คนหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็ซึ่งจริงๆแล้วแฟนเราก็ค่อนข้างที่จะเรียนเก่งเลยแต่ว่าเจอสังคมเพื่อนเนี่ยทำให้แบบว่าเรียนได้แค่ปีเดียวตอนปีสองเขาโดนทายออกแหละจากมหาลัยแต่เราก็อยู่คอนโดด้วยกันอยู่อะค่ะ
โอ้ ครับ
อยู่คอนโดด้วยกันแล้วคราวนี้ก็จะเริ่มมีบทบาทของใครที่เลี้ยงดูเขามาแบบว่าปกติแล้วก็เราก็จะมีแบบพ่อแม่ที่ส่งเงินให้เราใช้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเป็นยายของเขาที่ส่งเงินให้เขาใช้แล้วก็เป็นยายที่แบบว่าเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าแม่เนี่ยได้มีการแบบแต่งงานใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็แบบว่าดูแลครอบครัวใหม่มากกว่าไม่ค่อยดูแลเขา
อืม
คนที่ดูแลเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยายซึ่งยายเนี่ยก็ได้ทำการแต่งงานใหม่กับชาวต่างชาติฝรั่งประมาณนี้
ครับ
แล้วคราวนี้ยายเนี่ยได้มีการบินกลับมาที่ไทยพอยายกลับมาที่ไทยเนี่ยก็คือส่งเงินเลี้ยงเขาทุกอย่างทุกวันนี้ที่แบบว่าอยู่กับเขาเนี่ยก็คือเขาออกค่ากินค่าอยู่อะไรให้เราแบบว่าเหมือนมีตังเลยปกติเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะซื้อรถซื้อนู่นซื้อนี่ให้จริงๆแล้วเขาก็มีรถขับอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนซื้อเบนซ์ให้อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะแต่จริงๆเขาก็มีรถขับเป็นแบบ
อืม ครับ ครับ
Fortuner อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปคราวนี้เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ อืม
จนพอเริ่มเรียนจบ4 ปีเรียนจบก็เลยมีการแบบว่าจะทำธุรกิจ
ครับ อืม
ร่วมกันเพราะว่าหนูก็อยากจะแบบว่าสร้างครอบครัวไปกับเขาเราก็เลยจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็จะต้องลงทุนร่วมกันคราวนี้มันก็จะมีเงินส่วนของที่เขาเนี่ยจะต้องนำมาลงทุน
ค่ะ
ซึ่งพอมันถึงหน้างานที่เราจะต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์จ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยเขากลับไม่มีเงินส่วนนั้นมาให้เราหนูก็เลยต้องดิ้นรนก็คือใช้เครดิตคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะในการกู้แล้วช่วงนั้นมันเป็นโควิดด้วย
อืม
ดอกก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันคราวนี้เราก็ได้ทำละอะธุรกิจแต่คราวนี้ด้วยช่วงโควิดอะค่ะแรกๆมันเหมือนจะดีแต่ไปไปมามามันก็ไปไม่รอด
อืม
ทุกครั้งที่แบบว่าเราทำเนี่ย เราก็ทำบัญชีแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเงินมันหายไปทุกวันนะแบบ เงินมันหายอ่ะซึ่งเราเปิดดูกล้องและพนักงานอ่ะไม่ได้เอาไป
อืม
แต่เราอ่ะก็ไม่อยากสงสัยคนกันเองว่าเอ้ยมีคนมาหยิบไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราทำกับแฟนอยู่สองคน
หายเยอะขนาดไหน
เออ
ก็เลยแบบ
ครับหลักพันหลักหมื่น
เออวันหนึ่งหายเท่าไหร่ฮะ
วันหนึ่งหายหลายพันนะคะเดือน
อืม
โอ้เหรอ
หนึ่งก็หลายหมื่น
โอ้โห
เหรอ
อืม
อ่ะแล้วยังไงไม่อยากสงสัยเขาแล้วยังไงคะเงินก็หายไปเรื่อย
อืม
ก็หายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็คือแบบทำต่อจนเขาอ่ะมาขอว่าเออเดี๋ยวเขาจะออกไปทำธุรกิจกับครอบครัวนะเพราะว่าตรงเนี้ยดูเหมือนไม่ไหวจะหาเงินจากทางนั้นน่ะเพื่อมาช่วยเรา
ครับ
ๆค่ะ
เราก็โอเคปล่อยให้เขาไปแต่คราวนี้สักพักเขาก็บอกว่ายายเนี่ยอีกแล้ว
ยายมาอีกแล้วอืม
จะซื้อบ้าน <laughs> ยายซื้อบ้านคราวนี้เราก็แบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะพาไปดูบ้านพาไปดูแบบมีแบบเขาเสนอราคาบ้านมาให้แบบ
อืม ครับ
คือไปดูบ้านในโครงการจริงๆมาเลยอะค่ะเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
แต่ว่า ทุกๆขั้นตอนนี้เรายังไม่เคยเจอยายตัวจริงเขาเลยป่ะฮะ
ยังไม่เคยเจอค่ะ
อ๋อเคยเจอแบบเขาผ่านปากเขาว่า
เขาเอ่ยมาอืม
ละยายจะทำอย่างงู้นอย่างนี้โอเคโอเคครับ
ใช่ แต่คราวนี้พอไปไปมามาธุรกิจกลับมาที่ธุรกิจก็คือแบบว่าเริ่มหนักกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆจนเราเริ่มทวงเงินก้อนที่เขาต้องเอามาลงทุนแล้วมันทนไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วคราวนี้หนูก็เลยโทรไปหาแม่เขาคุยกันไปคุยกันมา หนูก็แบบทำไมแบบแม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำไมแม่ไม่เลี้ยงลูกเลยทำไมปล่อยให้ยายเลี้ยง
อืม
จนแม่พูดกลับมาว่า ยายไหน
อืม
อืม
ยาย <laughs> หนูตอนนั้นหนูก็ช็อกว่ายายไหนหนูก็บอกว่ายายคนที่ส่งเงินให้ด้วยไง ยายไม่มียายนะ
อืม
ไม่มียายเลยนะคือสรุปเรื่องราวต่างๆที่ตั้งแต่สมัยเมื่อคบกันแรกๆปี2ปีจนผ่านมา5-6 ปียายคนนี้ไม่มีตัวตนจริงแต่วันนี้พอได้มาคุยกับแม่เขาแม่เขาบอกว่ายายคนนี้ไม่มีตัวตนจริงๆนะ เป็นแบบเหมือนยายของคนอื่น
นี่ไง อืม
ซึ่งเขาไปรู้จักยายคนนี้มาแล้วก็เอามาเล่าเป็นเหมือนชีวิตแบบยายของตัวเองอะค่ะ
แล้วเขาอยู่ได้ยังไงอ่ะตลอดตั้งแต่เขาเรียนมาที่เขาบอกว่าเงินแม่ไม่ส่งให้เขาอ่ะเนยรู้ปะ
หนูว่า น่าจะเป็นเงินจากแม่เขาเนี่ยแหละ
อืม
แล้วเขาแต่เขาไม่ชอบแม่อย่างเงี้ยเหรอก็เลย ไปบอกว่ายายส่ง
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
อ่ะแล้ว
ประมาณนั้นแต่
ค่ะแล้วที่มันผลกับส่งผลกับชีวิตเราคือตอนนี้
ในเรื่องของเงินด้วยแล้วก็
อ่า
เราก็แต่จริงๆเรื่องนี้เราก็ให้อภัยเขา เราให้อภัยจนที่บอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยติดต่อกันมาเลยนะด้วยความผู้หญิงอะค่ะมันก็มีโคนันอย่างหนึ่งแหละก็ไปสืบมาจนได้เบอร์หนึ่งมา
ครับ
แล้วเราก็โทรไปถามคนเนี้ยปลายสายอะเป็นผู้หญิง
อืม อืม
เราเข้าประเด็นเลย มีอะไรกันหรือยังผู้หญิงตอบกลับมาว่ามีแล้ว
อ่าค่ะ
อื
อืม
โอเค
ม
เราก็เลยแบบว่า ทุกอย่างที่เราวาดไว้ว่าแบบว่า จะอยู่ด้วยกันหรือจะนู่นจะนี่คือทุกอย่างคือเรื่องโกหก หมดเลย ไม่เคยมีอะไรจริงสักอย่างเลย
แล้วเราเขาคบกับผู้หญิงนั้นมานานยัง
เขาเพิ่งคบตอนที่บอกว่าออกไปทำธุรกิจกับครอบครัวค่ะ
เอาหมายว่าช่วงนั้นคือช่วงที่เขาไปคบกับอีกคนนึง
ใช่
แต่เอาจริงเนยรู้ได้ไงว่านั่นคือเรื่องจริงด้วยอะ หมายถึงว่า
ผู้หญิงบอกเหรอ
รู้ได้ไงเออ
เพิ่งคบใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงบอกเอาฟังจากผู้หญิง
ใช่วิ่งบอกด้วยแล้วเราก็สืบอะไรด้วย
อ่า
เราเคยถาม่เขาไหมเรื่องยายอ่ะ
แต ยายถามค่ะถามตรงๆเลยแล้วก็
แล้ว แล้วเขาตอบว่าไง
ในเมื่อเรามีหลักฐานเขาก็ยอมรับอะค่ะว่ายายก็ไม่ได้มีตัวตนจนสุดท้ายอะค่ะที่หนูแบบจะเลิกกับเขาอย่างเงี้ยหนูก็ถาม
อืม
แล้วเขาก็ยังเลือกที่จะโกหกอยู่
อืม
โกหกว่า
เหมือนเดิม ก็เหมือนประมาณว่าหลังจากที่มีเรื่องของนอกใจผ่านมาอีก1 ปีก็คือตอนนั้น7 ปีคบกันมา7 ปีและผ่าน
ค่ะค่ะ
เรื่องนอกใจคบมาอีกต่ออีก1 ปีค่ะ <laughs> ให้อภัย
ครับ
อืม
คบต่อมาอีก1 ปีก็จะมีเรื่องของ ซื้อรถด้วยค่ะอันเนี้ยทำไมเราถึงยังเชื่ออีกเพราะว่าซื้อรถอะค่ะคือมันเหมือนการที่แบบว่าเราไปดูที่ศูนย์แล้วมันก็แค่จ่ายมัดจำเพื่อให้ได้ใบมัดจำมามันก็แค่แบบประมาณ10,000-20,000ประมาณนี้ที่จองมัดจำสรุปก็คือเขา
ครับ ค่ะ
statement ไม่ผ่านแล้วเซลล์อะมีการโอนมัดจำคืนไปตั้งนานแล้ว
ก็คือไม่เกิดการเออ
แต่ที่หนูรู้คือหนูโทรไป3เซลล์แล้วเซลล์บอกว่าอ๋อคืนมัดจำไปแล้วครับ
เขา ก็คือเขาไม่ได้แจ้ง
เขาไม่ได้แจ้งเรา
อ่าโอเคงั้น
เขาไม่ได้บอกเราแล้วเขาก็ยังบอกอยู่ว่า ซื้อแน่นอนซื้อแน่นอนอยู่
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วหนูบอกว่าครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายที่หนูไม่เชื่อเขาละเลิกลากันไหมคะน้องเนย
ครั้งสุดท้าย
ค่ะแล้วเลิกลาไหม
ก็คือที่เลิกค่ะ
โอเค
อืมวันนี้เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เสียงเลิกแล้วแบ่บเสียงไม่เลิก
แต แต่อะไรเอ่ย
เนย
มีแต่ไหม
ยังไม่มีแต่ค่ะ
อ้าว
เลิกแล้วแต่ก็ได้ แต่ก็ยังมีรู้สึกว่าบางมุมที่เรายังอยู่ตรงนี้เพราะ เรายังรู้สึกสงสารที่ถ้าเราไปมันจะเขาจะไม่เหลือใครสักคนเลยแม้กระทั่งครอบครัวเขาเองอะค่ะ
แล้วยังไงหนูอยากจะเป็นฮีโร่กอบกู้ชีวิตเขากลับคืนมาเหรอ 8 ปีแล้วอืมเนย
จะกลับไปอยู่กับเขา
ไม่ถึงกับไปอยู่อะค่ะแต่มันยังมีโมเมนต์ที่ ใจอ่อนแบบคุยได้แต่ก็กลัวยังจะใจอ่อนกลับไปเหมือนกัน
โอเคถาม
คำถามจะถามอะไร
<coughs> ถามพี่ว่าอะไรกัน
หรือจะโทรมาให้ด่าหรืออะไรยังไง
อืม
<laughs> น้องหนูบอกแล้วถ้าพี่หอมฟังนี่คือจัดเต็มแน่นอนคำด่า
ค่ะอะไรยังไง
กูด่าไปก็เท่านั้นก็ถ้าใจมึงจะกลับมึงก็ต้องกลับอยู่ดี
จะถามว่าอะไรเนยอ่ะเราจะถามก่อนเราจะถามว่าอะไรคำถามคือ
คำถามคือเรา ควรทำใจยังไงที่จะไม่ใจอ่อนกลับไปอีก
ก็คือทำไงไม่ใจก่อนอะอ่ะแค่นี้
ทำไงให้ใจอ่อน
ทำไงให้ไม่ใจอ่อนแค่นี้แหละอ่ะคำถามง่าย
กูต้องเข้าไปสิงในร่างมึงมั้งชิบหาย
โดนขนาดนี้ยังถามอีกเหรอโดนขนาดนี้
ชีวิตเดี๋ยวนี้คือ
ๆเงินจ่ายไปเท่าไหร่อะทั้งหมดอะที่เสียไปเพราะเขาอะเพ
เออเคยลงบัญชีไหม
ราะธุรกิจอะไรเงี้ยเพราะเราทำบัญชีเองอะที่ทั้งเขายักยอกด้วยเขาเอาไปเขาไม่คืนด้วยเท่าไหร่ละคะเนย
ก็ น่าจะเป็นหลักล้านค่ะ
เออเอาสัก100 ล้านมั้งหนูถึงจะหายอะ
อืม
<laughs> เข้าใจว่าหมายถึงว่า
เอายักยอกก็ยักยอกนอกใจก็นอกใจโกหกตอแหลซ้ำแล้วซ้ำเล่าถามกูอีกว่าต้องทำใจยังไงคือมึงต้องเบอร์ไหนเอามีดเสียบท้องมึงมึงถึงจะมีเงื่อนไขว่าใช่ถ้าใครสักคนเอามีดเสียบท้องกูกูต้องเลิกแล้วอย่างนี้เหรอ
เออ เออหรือ
ตั้งเกณฑ์ไว้แค่ไหนว่า
ยังไง
กูต้องถึงแค่ไหน
ลงไม้ลงมืออย่างนี้เหรอถึงจะ
อืม หรือหนูต้องหมดตัวแล้วคะก่อนนี้หนูถึงจะ
เออ เอาอย่าง
ใจแข็งได้
อืม
จริงๆมันเลยจุดแบบว่าเศร้าร้องไห้ไปแล้วอะค่ะ
เออเหมือนหนูเป็นคนบ้านะตอนนี้เอาดีๆ <laughs> ตอนเล่าให้พวกพี่ฟังอ่ะ
เนี่ย มึงพูดไปหัวเราะไปเนี่ยหลายคนก็แบบ
เหมือนหนู มันแบบ เหมือนแบบเจ็บจนชินจนเห็นมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะ
คือหัวเราะปลอบประโลมชีวิตตัว
อืม
ตัวเองอ่ะเออ
เอง
ว่าที่หัวเราะเนี่ยเพราะรู้ว่าตัวเองกำลังจะถามว่า กลับไปยังไงดีอะ <laughs> คือเล่าความเลวทรามทั้งหมดแต่ว่าเออจะทำยังไงดีไม่ให้ return คะ
มันจะใช่เหตุผลว่าเขาอยู่คนเดียวเขาไม่เหลือใครเอาชิบหายชีวิตเขาทำตัวเองอย่างนั้นมึงคิดว่าใครจะเห่ลือมันจะต้องเหลือใครล่ะ
ใช หนูอยากจะรับผิดชอบชีวิตเขาทำไมอ่ะในเมื่อเขายังไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยอ่ะเนยเพราะว่าคือตอนนี้เขาก็ไม่เปลี่ยนละ8 ปีอ่ะก็ไม่เปลี่ยนอ่ะดูทรงก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนจับได้ก็กูก็ยังโกหกมึงเหมือนเดิมอ่ะ ไม่เปลี่ยนละคนคนนี้เป็นคนนิสัยแบบนี้แล้ว ขี้โกหก จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามคือเขาเป็นคนขี้โกหกแล้วแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยน
ก็ได้เลิกกันมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณเดือนค่ะ
แล้วเขายอมเลยเหรอยอมง่ายๆเลยเหรอพอจับได้รอบนี้
ไม่ยอมค่ะก็คือยังมีแบบว่าตอนแรกที่เราไม่เชื่อเรื่องที่เขาโกหกอ่ะเขาก็จะโมโหกลบเกลื่อนว่าทำไมไม่เชื่อทำไมไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออถ้าไม่เชื่อก็เลิกกันไปหนูก็เลยโอเคหนูก็เลยไม่ติดต่อเลิกกันไปจริงไปสักพักวันสองวันเขาก็โทรเอ้ยเขาก็เหมือนไปหาสรรหาติดต่อเรามาจนได้อะค่ะแล้วก็แบบมาตามน้องถึงทุกวันนี้
อ๋อตามงอ
เขาต้องงออยู่แล้วเขาก็รู้ว่ามันมีภาวะที่มันสามารถกลับมาได้
เพราะเขาก็รู้ว่ามี อยู่คนเดียวที่จะให้นางเอาเขาบอกให้
เหยื่อที่ง่ายที่สุด
เอาเขาบอกให้แค่
เข้าคำปรึกษาเอา
ทีละคนเอา
เขานี่เข้าไปนานแล้วสักพักแล้วปรึกษา3คนลุมมึงอยู่คนเดียวเนี่ยอีเนยบาร์โฮสเคยเที่ยวไหม มึงลองเอาเงินไปซื้อตรงนั้นนะแล้วก็คือมันไม่ต้องให้ใจเขานะ
ป้าโหด
มึงจะถูกจ่ายน้อยกว่าอีคนนี้อีก กูรอฟังอะไรอยู่ พักฤดีถามกูต้องรอฟังอะไรอยู่
กูฟังอะไรอยู่
เอาเหอะพวกกูสามคนก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรยังไงคือถ้าเล่าความเลวมาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วยังถามว่าทำยังไงที่จะไม่ให้ใจอ่อน
จริง
ใจอ่อน
อ่ะ
ทำยังไงได้อ่ะ
ก็เหลือซ้อมอะนะเหลือซ้อมแบบว่าชกปากแล้วก็เนี่ยเอามีดเสียบอะประมาณนั้นน่ะไม่ต้องหัวเราะเนยมันเรื่องจริงคือทุกสายเนี่ยเราจะพอรู้ว่าโอเคงั้นเจ็บไปก่อนสิรอให้เขาหลอกสิหรือว่าเมื่อไหร่ที่เขาเริ่มมาโกงเงินเราเดี๋ยวก็รู้เองแหละแต่นี่เนยโดนมาแทบหมดแล้วอ่ะ
ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะ
มันไม่รู้ว่าจะต้องโดนอะไรให้แรงกว่านี้นอกจากโดนตบฟันร่วงอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นคงจะก็ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่า
ไม่บอลลูนก็อาจจะใจอ่อน
ก็อาจจะใจอ่อนอีก
จนกว่าจะตายอ่ะจนกว่าเขาจะแทงตายอย่างเงี้ยอ้าว
ทีนี้ เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ต้องมาถามแล้วมั้งว่า จะทำใจแข็งยังไง
มันไม่ได้ มันไม่อยากมีแฟนดีๆหรอวะเนย
เออไม่อยากเห็นชีวิตตัวเองดี
ไม่อยากเจอผู้ชายดีๆหรอ
ไม่อยากเจอใครแล้วค่ะ
อ้าวแล้วมึงจะเจอได้ไงถ้ามึงไม่เขี่ยคนเก่าออกก่อนอะ
ใช่ ใครเขาจะมาหาเราล่ะถ้ารู้เราก็ยังอยู่กับคนนี้ตลอดเวลา
ผู้ชายดีๆเขาไม่เอานะผู้หญิงที่มีแฟนแล้วอะ
นี่เหมือนไม่ใช่แค่เจอคนเหมือนเจอมิจฉาชีพเลยนะการที่ขโมยเงินจากร้านการที่โมเมเรื่องยายการที่ไปซื้อบ้านการที่ไปจองรถ
อืม
การที่คุณเจอมิจฉาชีพอยู่นะเนย
เขาดูไม่น่าจะกลับตัวนะเนยคนแบบเนี้ยสุดท้ายชีวิตก็จะ เข้าคุกอ่ะไม่รู้อ่ะหมายถึงว่ามันก็ต้องไป
ต้องไปโกงใครสุดท้ายอะแล้ว
ใช่ตอนที่เราเจอคนที่เขาเอาจริงอ่ะก็เข้าคุกไปซึ่งออกมาก็น่าจะทำเหมือนเดิมด้วย ฟังมาเบอร์เนี้ยแล้วเราจะอยากให้เขาอยู่ในชีวิตไปทำไมอ่ะ
เท่าที่ฟังพวกกูมีความคิดที่จะออกเดินออกมามั่งไหมมีสักนิดไหม
เดินออกมาแล้วค่ะ
เออ
ไม่เดินเถอะ
อย่าให้รู้ว่ามึงเดินวกกลับไปนะอีเนยกูเสียเวลาพูดกับมึงเนี่ย
คนเราจะตัดมันตัดได้แหละส่วนใหญ่ที่มันลังๆเลๆอะไรพวกนี้มันคือไม่ตัดเองอ่ะ
27แล้ว เอาเวลาไปหาผัวใหม่
ถ้าพี่ว่าถ้าเขาจะกลับมาบอกเขาว่านี่เราไม่แจ้งจับเธอก็ดีเท่าไหร่แล้วอะไปคนละทางเถอะ ที่ผ่านมาเราว่า
มันควรถึงตำรวจได้แล้ว
ใช่ที่ผ่านมาเราก็ยอมให้เธอมากแล้วอะอย่าให้เราแบบ อืม ต้องให้ตำรวจเข้ามาจัดการเรื่องนี้เลยอะพี่ว่า ดูสิมันจะยอมมันจะยังอยู่อีกไหม แต่ต้องเด็ดขาดอะค่ะ
ผัวที่ดีคือผัวใหม่นะเขารอเราอยู่ในปลายทางไม่เดินออกมาก็ไม่เจอสักที
ใช่ ผัวที่ดีคือผัวที่ไม่ใช่โจร
เออหรือถ้าไม่ไหวจริงๆฟังพวกพี่แล้วมันก็ยังทำไม่ได้โทรบอกพ่อก็ได้พ่อหนูไม่ได้แน่เลยหนูต้องกลับไปใจอ่อนกับมันแน่เลยอะพ่อช่วยหนูหน่อย
อื
<laughs> เผื่อพ่อเขารออยู่ก็ได้อะเข้าใจปะ
ม
<laughs> ปะเดี๋ยวกูช่วยเอง
ก็อยากให้รู้ว่าพวกกูกลับไปกินคานิว่านะ
ก็มีสิทธิ์สูงมากอ่ะ
แน่นอนเลย
ก็มีสิทธิ์สูงมากอีเนยเสียงอีเนยมึงเบาแรงอ่อนแรงมาก
เสียงเนยอะ แน่นอนโทรมาก็
ไม่น่ารอด
อะ
อืม ตัวใครตัวมัน
ถ้า มันทำไม่ได้จริงๆกลับไป
อืม
ถ้ามั่นใจว่าโอเคกูหาไม่ได้ดีกว่านี้และนี่คือที่สุดของกูละ
อืม
กลับไป
แล้วก็ขอให้โชคดี นะพวกพี่ทำได้แค่นี้
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ